สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมโซนผ้าเช็ดตัว เซ็ตผมแล้วก็เซ็ตของรับไหว้กันนะคะ ไปดูกันเลย นี่เลยค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนผ้าเช็ดตัว และโซนด้านหลังทางด้านนู้นนะคะ ก็จะมีโซนผ้าเช็ดผมอยู่ เดี๋ยวเรามาดูเป็นรุ่นเซ็ตตัวขนเป็ดกันบ้างดีกว่า นี่เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเช็ดตัวขนเป็ดทาวเวล ตัวนี้ราคาส่งก็จะอยู่ที่โลละสามร้อยสี่สิบบาท สิบโลขึ้นไปก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบบาท เลยราคาส่งมีเพิ่มขึ้นนะคะ รับเยอะลดเยอะนะคะ ตัวตัวทันมา ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานเซ็ตคู่น้องกระต่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะขนาดไซส์มาตรฐานทั่วไปเลย บอกเลยว่าซับน้ำดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูตัวผ้านาโนบ้างดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นผ้านาโนเอ่อเป็นรุ่นสี่ร้อยกรัม ตัวนี้จะหนักสี่ร้อยกรัม สภาพจะหนามากๆเลยนะคะ ซับน้ำดีสุดๆเลย โซนถัดมาบ้างดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นโซนผ้าเช็ดตัวไซส์จัมโบ้ ไซส์จัมโบ้ตัวนี้จะ จะราคาโหลที่ หกร้อยห้าสิบบาท โหลละหกร้อยห้าสิบบาท จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีหลากหลายลาย จะมีแบบลายแบบนี้ เป็นริ้วธรรมดายาวๆแบบนี้ก็มีนะคะ นี่ หรือเป็นลายริ้ว ตัวนี้เป็นงานเข้าใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นลายริ้ว เอ ไอ นะ ลายริ้ว เอ ไอ ตัวนี้เป็นงานเข้าใหม่เลย ตัวนี้จะอยู่ที่โหลละสี่ร้อยห้าสิบบาท แปดโหลขึ้นไป สามร้อยสี่สิบบาทนะ เดี๋ยวเรามาดูผ้างานคอตตอนบ้างดีกว่าค่ะ ตัวนี้เป็นงานคอตตอนนะคะ นี่ เป็นคอตตอนธรรมดา ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบคูณเจ็ดสิบเซนนะคะ ตัวนี้ก็มีเรทราคาส่ง อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาท แปดโหลขึ้นไปอยู่ที่หกร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นงานจัมไซส์จัมโบ้ค่ะ เป็นผ้ารังผึ้งนะคะ ตัวนี้เป็นผ้ารังผึ้ง นี่ เป็นแพ็กเกจแบบนี้เหมือนกันเลย ผืนใหญ่มากนะ ตัวนี้เป็นงานที่ผืนใหญ่ ห่มได้ทั้งตัวเลยนะคะ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดู แบบนี้เลย ผืนใหญ่ ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานเย็บกุ้นขอบอย่างดีด้วยนะคะ นี่ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่โหลละเจ็ดร้อยยี่สิบบาท หกโหลขึ้นไปเจ็ดร้อยบาท เราไปดูโซนผ้าเช็ดผมกันบ้างดีกว่านะคะ ตามมา ตัวนี้ก็จะเป็นเช็ดผมดอกเดซี่นะคะ ตัวนี้ขนาดจะอยู่ที่ สามสิบคูณเจ็ดสิบ เซน เป็นไซส์มาตรฐานทั่วไปเลย แพ็กเกจเนาะก็จะแพ็คให้แบบนี้เลย นี่ นี่ เช็ดผมได้ ไว้บนไหล่ก็ได้ สำหรับที่ลูกค้าท่านไหนที่แบบชอบไปวิ่งแล้วเหงื่อออกเยอะๆก็ พาดไหล่แบบนี้ไปได้เลยนะคะ เราไปดูตัวต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่ ชั้นผ้าเช็ดผมที่มีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นปักอังกฤษรังผึ้ง หรือว่าจะเป็นเช็ดผมสีพื้น เช็ดผมลายริ้ว หรือว่าจะเป็นผ้านาโนก็มีนะคะ ผ้านาโนก็จะมีทั้งแบบสี เอ่อเป็นลาย หรือว่าจะเป็นแบบอัดลายสีพื้นแบบนี้ก็มีนะคะ ส่วนเรทราคาส่งลายริ้วจะอยู่ที่ประมาณโหลละหนึ่งร้อยหกสิบบาท ส่วนสีพื้นจะอยู่ที่โหลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังเซลล์อยู่ด้วยดูดิ โปรโมชั่นนะคะ โหลละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ตัวนี้จะเป็นเซ็ตผมรังผึ้งนะคะ นี่แบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็น หนึ่งแพ็คจะมีหกผืน สองแพ็คก็จะเป็นสิบสองผืน ก็เท่ากับหนึ่งโหลนะคะ โหลละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเอง ถูกมากเลยนะ หรือลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาเป็นของรับไหว้หรือของชำร่วยอยู่ นี่เลยจ้า ผ้าเช็ดผมปักอังกฤษ ตัวนี้น้องจะผูกโบแบบนี้ให้ด้วย นี่ สามารถซื้อไปแล้วแกะซองที่หุ้มออกแล้วก็แจกได้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนของรับไหว้กันบ้างดีกว่า จะเป็นยังไงมาดูกันเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นงานเซตกล่อง หนึ่งเซตก็จะได้เป็นผ้าเช็ดตัว เช็ดผม เช็ดหน้านะคะ ได้สามอย่าง เห็นไหม ดีไซน์อย่างหรู เก๋กูดมากเลย มีหลายสีให้เลือกด้วยนะ นี่สีชมพูก็มี สีฟ้าก็มี ส่วนเนื้อผ้าก็จะคะคะสีกันไป ประมาณนี้ แบบนี้เลย มีสีชมพู เก๋อะ เรามาดูเป็นงานถุงแก้วบ้างดีกว่า จะเป็นงานเซ็ตคู่สองชิ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นผ้าเช็ดผมแล้วก็ผ้าเช็ดตัวแล้วก็ใส่ถุงแก้วแบบนี้ ส่วนผ้าเช็ดตัวก็ไซส์มาตรฐานค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบคูณเจ็ดสิบ เซน ผ้าเช็ดผมก็ไซส์มาตรฐานเท่ากันค่ะ สามสิบคูณเจ็ดสิบ เซนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นแบบลายริ้ว เป็นเซ็ตคู่ฮิลตันนี่งานขึ้นห้างเลย เซ็ตคู่ฮิลตัน ตัวนี้ก็ส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สิบสองชุดขึ้นไป แต่ถ้ามาหน้าร้าน หนึ่งชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่ เป็นงานเซ็ตคู่สีพื้นก็มีเผื่อใครที่ไม่ชอบแบบลายๆนะคะ ตัวนี้ก็จัดโปรอยู่ด้วย ชุดละสี่สิบเก้าบาทนี่ป้ายเหลืองเลยนี่ชุดละสี่สิบเก้าบาทมีหลายสีให้เลือกเลยนี่สีฟ้าสีม่วงสีเขียว เอ่อสีน้ำตรงน้ำตาลมีให้เลือกหลายสีเลย หรือว่าใครไม่ชอบสีพื้นก็จะมีเป็นนี่ริ้วหยัก เป็นเซ็ตคู่ถุงแก้วนะคะ เป็นริ้วหยักนะ มีหลายสีเหมือนกันเลย นี่สีโทเอ่อสีเทา สีฟ้าสวยมากเลย ตัวนี้บอกเลยว่าเรทส่งถูกมากนะ หนึ่งชุดหกสิบห้าบาท ห้าสิบชุดห้าสิบห้าบาท ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อเป็นร้อย เหลือแค่ชุดละสี่สิบแปดบาท ถูกมากเลยเธอ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวรังผึ้งค่ะ เรทส่งจะอยู่ที่แปดสิบห้าบาท อ่า ห้าสิบชุดจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาท แล้วก็ร้อยชุดขึ้นไปจะอยู่ที่หกสิบห้าบาทนะคะ นี่แบบนี้ มีหลายสีให้เลือกด้วยนะ นี่สีชมพูพริ้ง สีชมพูพริ้งไม่พอ สีเทาสำหรับคนที่ชอบสีเข้มๆนะ ไม่ชอบสีที่มันฉูดฉาดจนเกินไป นี่สีน้ำเงินก็มี อ่า หรือใครที่ชอบความน่ารักนี่เลย อยากได้แจกงานแต่งแบบน่ารักน่ารักค่ะ นี่ค่ะ เซ็ตคู่น้องกระต่าย จะมีเช็ดผม ตัวนี้จะปักทั้งสองแบบเลยนะ จะปักทั้งเช็ดตัวแล้วก็เช็ดผมนะคะ นี่แบบนี้ ลูกค้าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวนี้เรทส่งจะอยู่ที่ สิบสอง ชุดขึ้นไป ชุดละ แปดสิบห้า บาท ร้อยชุดขึ้นไปชุดละ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ นี่ น่ารักไหม น่ารักนะ ซื้อไปแจกไม่ผิดหวังแน่นอนเลย สำหรับใครนะคะที่อยากมาดูที่หน้าร้านนะคะ สามารถเสิร์ช Google ได้เลยนะคะ ขายส่งผ้าห่มนาโน ดอท คอม นะคะ เสิร์ชปุ๊บมาถึงหน้าร้านทันทีเลย ไม่ผิดหวังแน่นอน มีเรทสินค้าราคาปลีกส่งหลายๆชิ้นเลยค่ะ ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ นี่ เซ็ตคู่ถุงหมีก็มีนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะขายเป็นโหล มีเหมือนกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย